สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูนิวส์จาก Queen of Cup by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันเดือนปีเกิดราศีเช็คได้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ แล้วก็การดูดวงของเราจะบอกไว้ทุกครั้งว่าเป็นการดูดวงแบบภาพรวมเป็น general นะคะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง อันนี้ขอให้เข้าใจตรงกันนะคะ เอาล่ะ คลิปนี้ช้านิดนึงนะมาช้าเพราะว่าเราเพิ่งกลับมาจากประเทศไทยนะคะจากร้อนๆมาเจอหนาวนี่หนาวจริงๆช่วงนี้ <laughs> วันนี้หนาวมากแล้วมือจะสั่นๆนิดนึงนะคะ เสียงก็จะสั่นด้วย เอาล่ะ เอ่อ เรามาดูแบบ general ก่อนเนาะว่ามีอะไรยังไงเกิดขึ้นบ้าง สิ่งที่เราชาวราศีธนูจะได้ เจอ นะคะ ไพ่บอกว่าเป็นไพ่นกและเป็นไพ่จดหมาย ไพ่นกแล้วก็ไพ่ภูเขา มันหมายความว่าสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจนิดนึง ข่าวข่าวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรากำลังรอคอยนะคะ มันอาจจะเป็น มันอาจจะเป็นข่าวที่คลาดเคลื่อน อาจจะ มันมีประเด็นตั้งแต่ว่าอาจจะช้า อาจจะล่าช้านะคะ หรือมาไม่ถึง หรือมาทีหลัง รวมไปถึงข่าวหรือข้อความข้อมูลในข่าวในข่าวนั้น อาจจะไม่เป็นไปดังที่ตัวเองต้องการสักเท่าไหร่นะคะ เป็นข่าวที่ฟังแล้วไม่ค่อยสดชื่น นะ ข้อความ ข้อความหรือข้อมูลที่เราจะได้รับนะคะ อาจจะมีเรื่องให้ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานกันดูนะคะการงานของชาวราศีธนู คุณได้ไพ่ Six of Swords Five of Wands แล้วก็ The Tower ที่รักจ๊ะ ไพ่บอกว่านะคะ เรื่องการงานอาจจะมีเรื่องไม่ค่อยสบายอกสบายใจในที่ทำงาน ให้ระวังการขัดแย้งหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันบางสิ่งบางอย่าง เอิ่ม เราไม่สามารถช่วยอะไรได้ เราจะต้องยอมรับหรือว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามกระบวนการของมันในที่ทำงานนะคะ ไพ่บอกว่าให้ระวังในการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าไอเดียบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะทำมันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกมันไม่โอเค แต่ว่าก็ทำไม่ได้นะคะ หรือมีเหตุการณ์ฉับพลันเปลี่ยนแปลงเดียวด่วนเดียวนั้นให้เราต้องทำตามนะคะ แต่ว่า ใครที่กำลังกังวลว่าเอ้ยฉันจะถึงขั้นตกงานไหมไพ่บอกมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ยังไปได้ดียังมีเรื่องอื่นๆให้คุณต้องทำส่วนมากแล้วสถานการณ์ของคุณเองค่อนข้างที่จะมั่นคงพอสมควร แต่คนรอบข้างของคุณอาจจะไม่ใช่นะคะ อาจจะมีการห่างหายจากเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายโดนย้ายกระทันหันอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองอาจจะโดนปรับเปลี่ยนองค์กรต้องไปอยู่อย่างอื่น กระทันหันอย่างนี้ซะมากกว่านะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องที่จะโดนออก เพราะว่าจากเท่าที่ดูไพ่บอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ตกงาน นอกจากคุณพอพอได้เราพอมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วเรารับไม่ได้หรือเราไม่ชอบแล้วก็ลาออกเอง อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ โอเค ทีนี้มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ ชาวราศีธนูเมื่อกี้ไพ่แวบๆขึ้นมา การเงินของคุณนะคะ มีไพ่สามเหรียญ ไพ่สี่ไม้เท้า แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบ หมายความว่าหนึ่งเลยสิ่งที่เราเห็น เดือนนี้นะคะ มีโชคเล็กๆน้อยๆจากลอตเตอรี่หวยเบอร์ หรือสิ่งที่เป็นเทาๆนะ ไพ่เจ็ดดาบ combine with ไพ่เงิน extra สามเหรียญนะ หรือไม่ก็บางคนจะมีเกณฑ์การได้รับ โอ ที หรือโปรเจกต์บางสิ่งบางอย่างที่นอกเหนือจากการทำงาน แล้วก็ทำเงินให้กับเราได้ การเงินในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะ stable มั่นคง ไม่ต้องห่วงนะคะ ใครที่กำลังเดือดร้อนวุ่นวายโอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตไพ่บอกว่าโอเคอยากจะให้ไปทำบุญนะ ให้เขาเปิดทางขึ้น ดวงของคุณเป็นดวงที่แข็ง ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยอาจจะแย่ไปแล้ว แต่ว่าตัวของคุณบอกเลยว่าคุณสู้ สู้เต็มที่นะคะ มันก็จะสามารถผ่านไปได้ แต่ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายเลย การจะได้มาซึ่งเงินนะคะ เดินทางเยอะค่อนข้างเยอะ หรือว่าฝ่าฟันค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่า in the end สุดท้ายแล้วคุณจะสามารถผ่านไปได้ มีเงินจับจ่ายใช้สอยมีเรื่องมี เขาเรียกว่าสถานการณ์การเงินค่อนข้างที่จะคล่องมือไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ แต่การจะได้มาซึ่งเงินบอกแล้วว่ามันไม่ก็ไม่ได้ง่ายๆนะคะ มีเรื่องที่ทำให้เซอร์ไพรส์บ้างอะไรบ้างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะ อืม ถ้าถามว่ามีแล้วลูกหนี้ ถ้าสมมติคุณเป็นหนี้ลูกหนี้จะเอาเงินมาคืนให้ไหม ไพ่บอกว่าเดือนนี้เงียบนะ แล้วตัวคุณเองก็ไม่อยากจะไป ไปบังคับหรือไป ทวงอะไรสักเท่าไหร่ก็จะดูเงียบๆ ส่วนถ้าคุณเป็นลูกหนี้นะ ก็จะมีเขาบอกว่าตัวคุณเองจะสามารถหามาคืนได้อาจจะไม่ทั้งหมด แต่ก็เป็นอยู่ในกระบวนการที่พอพึงพอใจ เรื่องการเงินเดือนนี้ไม่ใช่ปัญหาของคุณนะคะ สบายใจได้ เอาล่ะ มาดูเรื่องสุขภาพและการเดินทางกันค่ะ คุณได้ไพ่ Queen of Wands King of Cup Justice สุขภาพและการเดินทางนะคะ เราเห็นถึงมีการเดินทางนะ เล็กๆน้อยๆนะคะ การเดินทางไปมาหาสู่ หรือว่าสิ่งที่เราตั้งใจไว้เป็นการผ่อนคลาย หรือแม้กระทั่งว่าถ้าคุณไปทำงาน เดินทางเพื่อการงาน แต่ก็เป็นทริปที่รื่นรมนะคะ เป็นไปค่อนข้างที่จะราบรื่น อยากจะไปไหนสักแห่งกลับไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการงานไพ่ถือว่าโอเคผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ไพ่บอกอย่างหนึ่งว่าทำทุกอย่างให้ถูกต้องนะ เอกสงเอกสารอะไรพวกนี้ขอให้มันชัดเจน ขอให้มันเป็นไปตามหลักฐานหลักเกณฑ์ของเขาก็จะไม่มีปัญหาอะไร อย่าแอบ อย่าลักไก่นะคะ อันนั้นจะเกิดปัญหาขึ้นได้ เพราะไพ่กฎหมายขึ้นนะคะ ส่วนด้านสุขภาพ ไพ่ขึ้นมา สิบ เหรียญ สาม ดาบ แล้วก็ The Strength พื้นฐานค่อนข้างแข็งแรงในเดือนนี้ แต่ว่า จะมีบางคนที่ต้องโดบยาหรือมีมีวิตามินซีหรือว่าใส่ใจดูแลตัวเองเป็นพิเศษ อันนี้นะคะไพ่บอกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องสองอย่างก็คือเรื่องสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะเห็นไหมมันมี สภาพอากาศไม่ค่อยดี น้ำมูกไหลไอจามเป็นหวัดอะไรอย่างนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เผลอเรอแล้วก็มี ชนนั่นชนชนนี่ฟกช้ำดำเขียวหรือมีดบาดอะไรอย่างเงี้ยทำของตกหล่นอะไรก็ให้ระมัดระวัง แต่ว่าจริงๆพื้นฐานเดือนนี้เหมือนดูแลพยายามตัวเองดูแลตัวเองเต็มที่อาจจะป่วยมาแล้วนะคะ แต่ว่าก็มีการดูแลตัวเองก็จะดีขึ้น ใครที่ป่วยอยู่ไพ่บอกว่ามีโอกาสที่จะหายนะคะ หรือว่าอย่างน้อยก็ดีขึ้นนะอาการมันดีขึ้นอันนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ แต่ก็ต้องดูแลตัวเองต่อไป บางคนอาจจะต้องจ่ายค่า รักษาพิเศษหรือค่าวิตามินอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นพิเศษเพื่อให้มันดีขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเรื่องความรักกันค่ะ อ่ะความรักนะคะสำหรับชาวราศีธนูมาดูที่คนโสดก่อน คนโสดเราสับไพ่แล้วนะที่พอสไปเมื่อกี้คือไปสับไพ่นะคะ หยิบขึ้นมาก็ยังได้สาม ดาบอยู่ ต่อด้วยไพ่ King of Wands นะ King of Swords นะคะ ราชาดาบ แล้วก็ไพ่แปดถ้วย ไม่ว่าคุณจะไปแอบชอบใครนะคะ หรือว่ามีใครในใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไพ่บอกว่า เดือนนี้ จะเป็นการที่คุณรู้สึกผิดหวังจากใครบางคน รู้สึกเสียใจคนที่ชอบไปมีแฟนหรือคนที่ชอบมีพฤติกรรมไม่โอเคนะคะทำให้เรารู้สึกผิดหวังนะก็เลยเป็นการเรียกว่าเลิกชอบเอ่อใครที่ติดตามอยู่พยายามจีบเขาอยู่เดือนนี้จะเป็นเหมือนถอดใจอะนะคะไม่เอาละเหนื่อยละพอเลิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมไพ่บอกว่าคนที่เข้ามาก็ไม่มีหรอกเป็น เป็นแนวไม่มีคุณภาพสักเท่าไหร่เดือนนี้ค่อนข้างที่จะเงียบในเรื่องความรักเรียกว่าเป็นเดือนที่ มีเรื่องไม่ค่อยสบายใจด้วยซ้ำนะคะในเรื่องความรักเนี่ย คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนอายุมากคนแก่หรือคนเจ้าชู้เป็นคนที่ไม่ใช่แนวเลยส่วนคนที่ตัวเองชอบก็มีเรื่องให้โอ้เราฉันชอบไปได้ยังไงวะหรือว่าเขาไปตกลงเปิดตัวกับคนอื่นทำให้รู้สึกเสียใจอกหักโดยที่ไม่มีแฟนนะคะ ส่วนคนที่มีคนคุยไพ่ขึ้นมาเป็นราชาไม้เท้า Six of Swords นะคะแล้วก็ Eight of Swords แปดดาบไพ่บอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจุดอิ่มตัวมันไม่พัฒนาไปเรื่อยๆเขาคุยกับเราเขา friendly กับเราเขาดีมากเลยแต่เขาก็ไม่ได้อยากจะขยับขยายความสัมพันธ์ดังนั้นเดือนนี้อาจจะมีการถอดใจ อาจจะมีการ ห่างหายหรือว่ามีความรักมันจืดจางหรือลดระดับความสัมพันธ์นะคะแทนที่จะไปต่อหรือว่าไม่คาดหวังอะไรกับมันแล้วอะไรประมาณนี้ถามว่าห่างหายเลิกกันไปเลยไหมมันก็มีโอกาสที่แบบเออเหนื่อยละไม่คุยแล้วหรือก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าตัดสินใจบล็อกอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้หรือ ถ้าเธอว่างฉันก็คุยไม่ว่างฉันก็ไม่คุยคือเลิกคือเลิกคาดหวังในความสัมพันธ์มันเหนื่อยเหมือนเขา friendly กับเราแล้วเขาก็ friendly กับคนอื่นทั่วไปมันไม่ค่อยมีความชัดเจนในความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งว่า เราไปรู้ด้วยว่าเขาก็คุยกับคนอื่นอยู่ทำให้รู้สึกโอ้ฉันฉันจะอกหักอีกไหมเนี่ยอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าถอดใจในความสัมพันธ์ ส่วนคนที่เลิกรากันไปแล้วนะคะแล้วก็รอคอยการกลับมาของใครสักคนอยู่ไพ่ขึ้นมา King of King เอ่อ Knight of Pentacles นะคะสิบเหรียญแล้วก็ Four of Wands ถามว่าเป็นยังไงความสัมพันธ์มันดูเรื่อยๆอะ move on ไม่ได้เลิกกันไม่ขาด ทำไมถึงบอกว่ารอเรากำลังแปลกใจเลยเพราะมันเหมือนจริงๆแล้วอ่ะเขาไปถึงไหนมาไหนแล้วคุณก็ยังรอเขาอยู่ ตัวเองอ่ะไม่ขยับหรือแม้กระทั่งว่าเขาสั่งให้รอหรือยังมีความคาดหวังว่าเขาจะกลับมาแต่ไพ่บอกว่าจริงๆไม่มีเขาชีวิตก็ดีแต่คุณยังรอไม่ไปไหนไม่เปิดใจไม่เปลี่ยน แม้เขาจะมีแฟนไปแล้วคุณก็ยังคาดหวังว่าเขาจะกลับมาถามว่าเขาจะกลับมาไหมไพ่บอกว่าเขาอาจจะมี มันเป็นการที่มันมีเยื่อใยอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ยังมีเรื่องที่รู้สึกว่าต้องคอนแทคต้องติดต่อหรือยังมีกลุ่มวงสังคมอะไรที่ที่มันมีช่องทางแนวทางเขาไม่เซโนกับเราเราก็เลยไม่ไปไหนดังนั้นไพ่บอกว่าเขาจะกลับมาเป็นแฟนกลับมาขอร้องกลับมาเป็นคู่เราไหมไพ่บอกไม่แล้วนะแต่ถามว่าติดต่อไหมมีโอกาสที่จะได้ติดต่อยังอยู่ในวงสังคมยังได้ข่าวถ้าเราต้องการข่าวของเขาก็ยังคงได้ข่าวนั้นอยู่แต่ถามว่าเขาจะกลับมาเป็นแฟนเราไหม no เราติดต่อไปเขาคุยแต่จะร้อยเขาติดต่อมาถ้าไม่มีธุระเขาไม่ทำดังนั้นไพ่อยากจะให้คุณ move on ให้ได้อยากให้ดูจริงๆว่า คนที่ที่มันที่มันรออยู่เนี่ยเพราะว่าเขาไม่ปล่อยหรือเราไม่ไปเช็คดีๆนะคะเพราะไพ่ตัวเนี้ยตัวเองเดินไม่ได้เมื่อไหร่จะปลดออกมาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแต่ไม่ยอมลงมานะคะอืมจะเป็นอย่างนี้ซะมากกว่าทีนี้มาดู คนมีคู่ไพ่คนมีคู่ขึ้นมา Page of Swords เดือนนี้เป็นเดือนที่อึมครึมกันเนาะ Ace of Pentacles แล้วก็ Queen of Cups ช่วงต้นนะคะให้ระมัดระวังในการที่หงุดหงิดใจทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าประชดประชันกันในความรักนะแต่ว่ามันก็จะค่อยๆดีขึ้นเพียงแต่มันต้องใช้เวลานะมันจะดีไม่ใช่ขอโทษแล้วก็หายเลยอะไรเงี้ยจะเป็นสักช่วงหนึ่งในช่วงต้นเดือนแต่เดี๋ยวกลางๆเดือนทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วกลับมาหวานชื่นอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายเดือนนะก็ ไพ่ก็จะแนะนำว่าให้ เรียกว่าระวังการพูดระวังการ criticize แนะอะไรกันอย่าประชดประชันอย่าใช้คำพูดเหน็บแนมมันจะทำให้ความรักมันจืดจางลงนะคะถึงแม้ว่าจะยังไม่เลิกแต่มันก็จะเป็นการสะสมนะเพราะนี่คือการไพ่ให้ระวังคำพูดแล้วก็ไพ่บอกว่าบางทีคิดอะไรเรียกว่าฉลาดในการใช้คำพูดบางอย่างที่ควรจะพูดก็พูด บางอย่างที่ไม่ควรจะพูดออกไปก็เก็บเอาไว้ก่อนนะคะเลือกเรียกว่าคิดดีๆนะแต่ความรักก็ยังรักกันอยู่ดีอ่ะมันความพื้นฐานความรักค่อนข้างโอเคตัดสินใจเลือกแล้วรักคนนี้ดังนั้นมันไม่ได้มีเกณฑ์การเลิกกันง่ายๆสำหรับใครที่คิดว่าโอ้ฉันจะเลิกฉันจะเลิกไม่หรอกมันยังไม่ถึงเวลานะคะยังรักกันดีอยู่แต่ว่าต้องใช้วิธีการปรับตัวแล้วก็เดือนนี้มันจะเป็นอะไรที่ เราเครียดเราเหนื่อยมันก็เลยอาจจะทำให้เราไปมีผลต่อความสัมพันธ์ประชดไปงอนกับคนรักไปคาดหวังว่ามันน่าจะดีหรือว่าเขาต้องเข้าใจอะไรเงี้ยนะคะเป็นเพราะว่าเราหงุดหงิดด้วยอย่างหนึ่งก็ เดี๋ยวค่อยๆนะคะเดี๋ยวเราตั้งสติดีๆเดี๋ยวช่วงกลางเดือนทุกอย่างก็จะดีขึ้นเนาะเอาล่ะแล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไร ไพ่บอกว่า say yes start anew นะคะแล้วก็เนี่ยไพ่ต้องบอกว่ายอมรับนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะปัญหาอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นยอมรับมันก่อนว่ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็มามา figure out มาโฟกัสว่าจะหาวิธีแก้ไขยังไงและไพ่ยังบอกว่า start anew คือทุกอย่างเริ่มต้นได้ใหม่เสมอเปลี่ยนแปลงไปก็จริงแต่เราเซฟแล้วเราก็เปลี่ยนเราก็สามารถเปลี่ยนแล้วต้องปรับตัวให้ได้นะคะล้มแล้วก็หรือว่ามีอะไรที่มันแย่เราก็สามารถที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ตลอด Turn on the light ดังนั้นภายในหนึ่งเดือนนี้ปัญหามันเกิดขึ้นแต่คุณจะสามารถเริ่มต้นแล้วก็เปิดไฟหรือว่าเปิดหนทางสว่างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจัดการได้ทุกอย่างเบ็ดเสร็จในเดือนนี้แหละไม่ต้องกังวลนะคะแต่คุณต้องลุกขึ้นมาสู้ Blow up stream เริ่มทำได้เลยนะตอนนี้นะคะมันอาจจะเลทไพ่คลิปอาจจะออกมาเลทนิดนึงนะคะก็เริ่มต้นได้เลยใครที่มีปัญหาอะไรนะคะหาวิธีทางแก้รู้วิธีต้องจะไปแล้ว จัดการได้เลยนะคะลุยในภายในหนึ่งเดือนนี้ทุกอย่างคลี่คลายได้ค่ะโอเคเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ